สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนมาที่ตำบลบ้านโข้งอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้นุ้ยขอมาแนะนำแปลงที่ดินในพื้นที่ทั้งหมด 350 ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้เข้าจากถนนหลักมาเพียงประมาณ 1 กิโลเท่านั้นนะคะ เข้ามาก็ จะเห็นเป็นแปลงที่ดินเลย อันนี้ก็คือจะเป็นทางเข้าที่ดินแล้วนะคะ เข้ามานะคะก็จะเจอกับบ่อน้ำ แปลงที่ดินแปลงนี้มีเพื่อนบ้านทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ติดกับที่ดินเลยค่ะ ติดกับที่ดินเลย น้ำไฟมีให้แล้วหน้าแปลงเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้โฉนดครุฑแดงนส.4นะคะ พร้อมโอนนะ ในพื้นที่ 350 ตารางวา มีอะไรบ้าง 1 เลยมีบ่อน้ำให้ บ่อน้ำในนี้มีปลาทับทิม ปลากระดี่ ปลาช่อนนะคะ เขาเลี้ยงเอาไว้นะคะ เจ้าของ ที่ดินแปลงนี้มีสวนกล้วยให้ด้วยนะคะ สวนกล้วยก็ประมาณ 10 กว่าต้น มีต้นมะพร้าวด้วย และมีห้องน้ำไว้ให้แล้วนะคะ มีห้องน้ำไว้ให้แล้ว ห้องน้ำก็ทำอย่างดีเลยนะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ สามารถมาขอ location จากนุ้ยได้ มาดูที่ดินก่อนได้นะคะ แถมกระท่อมให้1หลัง แถมโต๊ะม้าหินให้อีก1ตัวด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้จะทำเป็นลานกางเต็นท์นอนก็ได้นะคะ ถ้ายังไม่เอาบ้านมาลงก็สามารถ ทำเป็นลานกางเต็นท์ได้เลยค่ะ สำหรับแปลงนี้นะคะ ผู้ใดสนใจสามารถโทรมาติดต่อกับนุ้ยได้นะคะ ที่เบอร์ 099-349-3338 หรือรายละเอียดนี้นุ้ยจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ หญ้าตัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ รั้วมีทั้งหมดให้3ด้านมีรั้วแล้วด้วยนะคะ อันนี้เป็นบริเวณข้างหลังนะคะ ข้างหลังที่ดินนะคะ สามารถกางเต็นท์นอนได้เลยค่ะ ถ้ายังไม่เอาบ้านมาลงนะ สวนกล้วยก็มีกล้วยก็ปลูกเอาไว้นะคะ เครือกล้วย แล้วก็มีบ่อน้ำให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายค่ะ ครบครันเลยค่ะ แปลงนี้นะคะ สวยค่ะ ที่ดินสวย ที่ดินเสมอกับ ถนนเลยค่ะ โฉนดพร้อมโอนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นุ้ยก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ ยังไงนุ้ยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ